หนังสือวิมลเกียรตินิเทศสูตร ตอน ปริเฉทที่ 12 อักโสภยพุทธเกษตรทรรศนะวรรค ก็โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า มีพระดำริถามวิมลเกียรติอุบาสกว่า ดูก่อนคฤหบดี ความปรารถนาของเธอ ในอัญญนตถาคตนั้น เธอจะเทศนาได้ด้วยธรรมประการไฉนหนอ ท่านวิมลเกียรติทูลว่า ข้าแต่พระสุคต อุปมาการพิจารณาดู ตัตตวลักษณะ ขยายความนะผม ตัตตวลักษณะ คือลักษณะแห่งตัวตน ในสรีระกายของตัวเอง ด้วยประการฉันใด ข้าพระองค์ย่อมพิจารณาดูสัมมาสัมพุทธะ ก็มีอุปมาด้วยประการฉะนั้น กล่าวคือ ข้าพระองค์มาพิจารณาเห็นแจ้งว่า อันสภาวะธรรมแห่งตถาคตนั้น ย่อมปราศจากการมาในอดีต หรือการไปในอนาคต และในปรัชยุกาลเล่า ขยายความผม ปรัชยุกาลคือปัจจุบันกาล ก็ปราศจากการตั้งอยู่ ขยายความนะครับผม ทางฝ่ายมหายานย่อมไม่ถือว่าธรรมกายของตถาคตอันเป็นตัตตวลักษณะย่อมไม่มีเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด เป็น อาการ ข้าพระองค์ย่อมไม่พิจารณาเห็นตถาคตในรูป ข้าพระองค์ย่อมไม่พิจารณาเห็นตถาคตในรูปตถาตา ข้าพระองค์ย่อมไม่พิจารณาเห็นตถาคตในรูปสภาวะ ข้าพระองค์ ย่อมไม่พิจารณาเห็นตถาคตแม้ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ข้าพระองค์ย่อมไม่พิจารณาเห็นตถาคตในวิญญาณตถาตา ข้าพระองค์ย่อมไม่พิจารณาเห็นตถาคตในวิญญาณสภาวะด้วยกายของตถาคต หมายถึงธรรมกาย มิได้อุบัติก่อ กำเนิดขึ้นด้วย อาศัยจตุรมหาภูมิทั้งสี่ แต่เป็นสภาวะอันปราศจากขอบเขตที่ตั้ง คุรุวานาดุล เดียวกับสูญญากาศ ผลจากความ ฟอกฟูปรากฏแห่งสรายตนะมี จักสุวายตนะ โสตายตนะ คานายตนะ ชีวาหายตนะ กายายตนะ มิได้อยู่ในภพสามพ้นแล้วจากมลทิน เรื่องโศกเรื่องเศร้าหมองแห่งภพนั้น อนุโลมตาม วิโมกขธรรมสาม พันพร้อมบริบูรณ์ด้วย เตวิชาชธรรม เสมอด้วยอวิชชาทีเดียว ขยายความนะครับผม สภาวะของอวิชชานั้นโดยปรมัตถ์เป็นสุญญตา ปราศจากแก่นสารดังนั้นผู้รู้แจ้งดังนี้จึงไม่เกิดความเห็นแตกต่างระหว่างวิชากับอวิชชา เพราะต่างก็เป็นสุญญตานี้เป็นไปโดยปรมัตถ์ใน ไม่เป็นเอกภาพ ไม่เป็นอเนกภาพ ไม่ใช่สวลักษณะขยายความผม สวลักษณะคือลักษณะของตนเองนะครับ หรือปาราลักษณะขยายความผม ปาราลักษณะคือลักษณะอื่นๆ จะว่าปราศจากนิมิตลักษณะเสียเลยก็ไม่ใช่ แต่ก็ไม่มีอุปาทิลักษณะ ไม่ใช่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น และก็ไม่ติดในท่ามกลาง แต่ผู้บำเพ็ญขออภัยครับ แต่บำเพ็ญพุทธจิตโปรดสรรพสัตว์ ไม่มีความเกิดขึ้น ไม่มีความดับไป ไม่มีภัย ไม่มีโศก ไม่มีความยินดี ไม่มีความเบื่อหน่าย มิได้มีแล้ว มิได้จะมี และมิได้มีอยู่ ไม่สามารถจะนำพจนะโวหารถ้อยคำสำนวนใด มากล่าวแสดงจำแนกได้เลย นั่นแล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วรกายของตถาคตมีสภาพดังข้าพระองค์กราบทูลมานี้ ฉะนั้นจึงควรเพ่งทัศนาดูตถาคตด้วยอาการดังกล่าวมา ผู้ใดทัศนาตถาคตด้วยธรรมเช่น ที่พันธนานี้ ผู้นั้นย่อมชื่อว่าเป็นสัมมาทัศนา ผู้ใดทัศนาตถาคตโดยธรรมประการอื่นไซร้ชื่อว่าเป็นมิจฉาทัศนาโดยแท้เชียว ลำดับนั้น สารีบุตรเถระถามขึ้นว่า ดูก่อนคฤหบดีอันตัวของท่านนี้ จุติมาจากนิวาสโลกธาตุแดนใด จึงมาปฏิสนธิณโลกธาตุดาวแดนนี้ ท่านวิมลเกียรติปฏิปูฉาว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าสารีบุตร ก็ธรรมอันพระคุณบรรลุสำเร็จนั้น จะมีจุติปฏิสนธิอีกหรือไม่เล่า ตอบ หามิได้ ธรรมที่อาตมาภาคบรรลุย่อมพ้นจากจุติปฏิสนธิ ถาม ก็ถ้าหากว่าธรรมทั้งหลายปราศจากอาการจุติปฏิสนธิ เหตุดังหรือพระคุณจึงมาถามว่า อันตัวของท่านนี้จุติมาจากนิวาส โลกธาตุแดนใด จึงมาปฏิสนธิณโลกธาตุ ดาวแดนนี้ พระคุณจะมีความคิดเป็นไฉนเปรียบเหมือนมารยา กรนิรมิตรูปชายหญิงมารยาขึ้น ก็รูปมารยานั้นจะมีจุติปฏิสนธิกระนั้นหรือ ตอบ หามิได้ จะหาจุติปฏิสนธิในรูปมารยานั้น แต่ไหนได้ ขยายความนะผม รูปมารยาเป็นสิ่งไม่มีสภาวะจริง อุปมาดั่งเปลว แดดในทะเลทราย ทำให้ สำคัญผิดว่ามี ลำธารน้ำ อันที่จริงลำธารน้ำไม่เคยมีเลย ณที่ตรงนั้น ฉะนั้นจะกล่าวลำธารนั้นเกิดขึ้นหรือดับไปย่อมไม่ได้ มีแต่ความสำคัญผิดของเราผู้เห็นเปลวแดดเป็นสายน้ำไป ถาม พระคุณมิได้สดับพุทธพจน์ บ้างหรอกหรือ ที่ว่าธรรมทั้งปวงนั้นมีอุปมาดุจมารยา ตอบ อาตมาภาคได้สดับ ซึ่งพุทธพจน์นั้น ถาม ก็เมื่อธรรมทั้งปวงมีสภาพดุจมารยาไซ ไฉนพระคุณจึงมาตั้งปัญหาถามกระผมว่า อันตัวของท่านนี้จุติมาจากนิวาสโรคธาตุแดนใด จึงมาปฏิสนธิณ โลกธาตุดาวแดนนี้ พระคุณเจ้าสารีบุตรผู้เจริญ อันจุตินั้นเป็นธรรมมารยาหลอกลวงจะเป็นนินาถ ธรรมอันปฏิสนธิเล่า ก็เป็นธรรมมารยาหลอกลวงจะเป็น สันตติธรรม โพธิสัตว์จึงมา ตายังต้องจุติ แต่ก็มิได้ยังกุศลธรรมในจุติไปด้วย แลมาตายังต้องปฏิสนธิก็มีได้ยังอกุศลธรรมให้บังเกิดเจริญขึ้นมาตาม ก็โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาค มีพุทธ บัญหารกับพระสารีบุตรว่า ดูกรสารีบุตร ยังมีโรคธาตุแห่งหนึ่งนามว่าอภิติโรคธาตุสัมมาสัมพุทธนะโรคธาตุนามว่า อัปโภพยพุทธะ แลวิมลเกียรติอุบาสกนี้จุติจากพุทธเกษตรนั้นมาปฏิสนธิณ โลกธาตุนี้ พระสารีบุตรทูลถามว่า ข้าแต่พระสุคต อัศจรรย์ยิ่งนักแล้ว พระพุทธเจ้าข้า อันบุคคลเห็นปานนี้สามารถสละ วิสุทธิภูมิมายินดีใน อันอาเกรียนนะผมขยายความผมอาเกรียนคือเกลื่อนกลนนะครับผมโดยโทษภัยหลากหลายกระนี้ได้ท่านวิมลเกียรติจึงว่าพระคุณเจ้ามีความคิดเห็นเป็นไฉน ในการใด ดวงทิวากรประภาจำรัดฉายจะสมานสามัคคีรวมด้วยอันธการได้อยู่แลหรือขยายความผมอันธการคือความมืดมนนะครับผม พระสารีบุตรหากมิได้คฤหบดีสมัยใดที่แสงภานุมาตรปรากฏสัพพะ อันตการย่อมเปล่ง จ้อมปราดดับสูญไปถามพระคุณรู้หรือไม่ว่า ไฉนดวงสหัสรังสีขยายความผมดวงสหัสรังสีคือดวงอาทิตย์นะครับจึงโคจรสู่ชมพูทวีปตอบเหตุก็เพื่อประเทืองโลคจร พาจำกัดอันธนาการนั่นเองท่านวิมลเกียรติโพธิสัตว์ก็ดุจเดียวกันถึงมาตาแม้ว่าอุบัติมาในพุทธเกษตรที่มิใช่วิสุทธิภูมิแต่ก็โดยประสงค์โปรดสรรพสัตว์เป็นที่ตั้ง โปรด โพธิสัตว์นั้นย่อมไม่ สมานสามัคคีกลมกลืน กับโมหันทตมธรรมขยายความนะผมโมหันทตมธรรมคือธรรมที่มืดมนด้วยความหลงแต่บำเพ็ญหน้าที่ดับสัพพกิเลสของปวงสัตว์เท่านั้นสมัยนั้นบรรดาประชุมชนบริษัทณธรรมสภานั้นต่างก็มีความปรารถนาจะได้ทัศนาพุทธอักโสภยะ ตถาคตแห่งอภิรติ ธาตุ พร้อมด้วยโพธิสัตว์บริษัทสาวกบริษัทใน พุทธเกษตรนั้นเป็นอย่างยิ่งพระผู้มีพระภาคทรงทราบความประสงค์ของประชุมชนทั้งนั้นแล้วมีพุทธดำริกับวิมลเกียรติคฤหบดีว่าดูก่อนคฤหบดี เพื่อประชุมชนบริษัทนี้เธอจงสำแดงพุทธอักโสภยะแห่ง อภิ รติพุทธเกษตรพร้อมทั้งปวงโพธิสัตว์ และสาวก ให้ปรากฏตามความปรารถนาจะยับของ ประชุมชน นี้เทิน ลำดับนั้นแลท่านวิมลเกียรติคฤหบดีมีความตรึงในใจว่าเราจะไม่ลุกขึ้นจากอาสนะแต่จะถือเอาซึ่ง อภิรติพุทธเกษตรพร้อมด้วยภูเขาจักรวาลสาครนาทีธาน มหาสมุทร ขุนเขาพระสุเมรุกับทั้งดวงสุริยาจันทราดารา เคราะห์ทั้งหลาย พร้อมกับ วิมานเมฆ วิมานแมนแห่ง พรหม เทพาอารักษ์น้อยใหญ่ นาคอสูร มนเทียนเป็นต้น กับทั้งปวงโพธิสัตว์บริษัทสาวกบริษัท คามนิคมชนบทราชธานีชายหญิงใหญ่น้อยไปจนกระทั่งถึงองค์สัมมาอักโพภะ ขออภัยครับ สมเด็จ อักโสภยพุทธ โพธิรุกสัพพะโมกมุชาติ อีกทั้งบรรดาผู้ที่อาจบำเพ็ญพุทธกรณีกิจในทศทิศ โดยใช้หัตถ์ เบื้องขวาถือเอามา เมื่อดำริเช่นนั้นแล้ววิมลเกียรติคหบดีจึงเข้าญาณสมาบัติบันดลด้วย อิทธาภิสังขาร ใช้หัตถ์เบื้องขวาถือเอาซึ่งอภิติโรคธาตุมาวางประดิษฐานณสหโลกธาตุนี้ ครั้งนั้นแลโพธิสัตว์และสาวกอีกทั้งทวงเทพมีที่มีฤทธิ์ณอภิติพุทธเกษตรนั้นต่างก็ร้องทูลถามตถาคตพระองค์นั้นว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้ใดหนอที่เป็นผู้ถือเอาข้าพระองค์ ให้เคลื่อนจากที่ไปของ พระบารมีของพระองค์ได้คุ้มครองปกป้อง ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า อักโสภยพุทธตรัสว่ามิใช่ การกระทำของตถาคตหรอกแต่เป็นอานุภาพแห่งฤทธิ์ของวิมลเกียรติอุบาสกกระทำให้เป็นไปแลส่วนบุคคลอื่นๆในโลกธาตุนั้นที่ยังมิได้สำเร็จฤทธิ์ต่างจะสำนึกรู้ว่าตนไปสู่แห่งหนใดก็หาไม่อันหนึ่งถ้ามาตาแม้ว่าอภิรติพุทธเกษตรจะเข้ามาประดิษฐานอยู่ในสหโลกธาตุนี้สหโลกธาตุก็ ไม่เกิดอาการเต็มหรือหย่อน เพ่งลงไปทั้งไม่เกิดความคับแคบ คันคับใดๆทั้งสิ้นคงมีสถานภาพ เป็นปกติดุจเดิมแลครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคศากยมุนีพุทธะจึงมีพุทธดำริกับบริษัท ทั้งปวงว่า เธอทั้งหลายพึงทอดทัศนาชุม อักโสภยพุทธะแห่งอภิรติโลกธาตุเทิน อันว่าโลกธาตุนั้นมีอลังการประดับแล้วโพธิสัตว์และสาวกก็ล้วนมีปฏิปทาอันวิสุทธิ สะอาดสมบูรณ์บริษัททั้งหลายกราบทูลขึ้นว่า อย่างนั้นข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ได้ทอดทัศนา แล้วแล พระบรมศาสดาตรัสว่า หากมีโพธิสัตว์องค์ใดในบริษัทนี้ปรารถนาจะได้สำเร็จซึ่งวิสุทธิพุทธเกษตรเห็นปานนั้น ก็พึงศึกษาปฏิบัติ ตามรอยจริยาแห่ง อัตโพภยะตถาคตเทิน ใน ระหว่างการที่อภิรติพุทธเกษตรมาสำแดงปรากฏอยู่นั้นปรากฏว่าชนจำนวน14ณหุอสงไขยขยายความผม14ณหุอสงไขยเท่ากับ14คูณณหุ หมื่นคูณอสงไขย โลติเท่ากับ10ล้าน20เท่ากับ16คูณด้วย10เท่ากับ144ในสหโลกธาตุนี้ต่างก็ตั้งจิตมุ่งต่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ต่างตั้งปณิธานขอให้ได้อุบัติณ อภิรติพุทธเกษตรนั้นแลพระผู้มีพระภาคศากยมุนีพุทธประธานลักธาเทพยากรว่า เธอทั้งปวงจะได้อุบัติณโลกธาตุนั้น ครั้งนั้นเมื่อความเป็นไปปรากฏแห่งอภิรติพุทธเกษตรได้สำเร็จหิตานุหิประโยชน์แก่สห โลกธาตุนี้เสร็จสิ้นก็คืนสู่สถานที่เดิมเป็นที่ประจักษ์แก่สรรพชนณที่นั้นแล พระบรมศาสดาจึงตรัสกับพระสารีบุตรว่าสารีบุตรเธอได้ยับเห็นอภิรติโลกธาตุ พร้อมด้วย อัตโสภยพุทธะ แล้วหรือหนอทูลว่าอย่างนั้นข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ขอให้สรรพสัตว์บรรลุวิสุทธิภูมิดุจเดียวกับอัสโสภยพุทธะ ได้สำเร็จ อิทธาภิสังขาร อำนาจฤทธิ์ดุจเดียวกับวิมลเกียรติ อุบาสกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับประโยชน์อย่าง ดียิ่งที่ได้มีโอกาสเห็นแลใกล้ชิดบูชาบุคคล คือท่านวิมลเกียรติอย่างนี้ อันหนึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็ดี หรือที่เป็นอยู่ภายหลังพระผู้มีพระภาคดับขันธปรินิพพานแล้วก็ดี หาได้สดับฟังซึ่งพระสูตรนี้ก็จะได้เสวยประโยชน์อานิสงส์อันยิ่ง จะป่วยกล่าวไปใหญ่กับผู้ที่ มีโอกาสสดับฟังแล้ว ยังมีความเข้าใจเชื่อมั่นนำไปประพฤติปฏิบัติ หรือสวดสาธยาย เล่าบ่น หรืออธิบายให้ผู้อื่นทราบ และปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมนั้นเล่า ผู้ใดในมือถือไว้ซึ่งคัมภีร์สูตรนี้ไซร้ผู้นั้นชื่อว่าทรงไว้ซึ่งธรรม รัตคันขยายความนะผมธรรมรัตคันคือคันแห่งพระสูตรนี้ เตรียมคลอดเป็นพุทธะ ผู้ใดสวดสาธยายเล่าบ่นอธิบายให้ผู้อื่นฟัง ซึ่งพระสูตรนี้ ผู้นั้นเป็นอันพุทธะทั้งหลายคุ้มครองอภิบาลแล้ว ใครก็ตามที่ได้สักการะบุคคลดังกล่าวมานั้น พึงรู้ไว้ว่า เขาได้ สักการ บูชาสัมมาสัมพุทธะดุจกัน ผู้ใดคัดลอกจารึกซึ่งพระสูตรนี้ พึงรู้ไว้ว่าในเคหสหสถานของเขานั้นมีตถาคตเสด็จประทับอยู่ ผู้ใดสดับพระสูตรนี้แล้ว แลบังเกิดสัมปสาทนีจิตตานุโมทนา ผู้นั้นชื่อว่ามุ่งไปสู่สัพเพชุดายาน ผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นเข้าใจอักขรสในพระสูตรนี้แม้ที่สุด เพียงคาถา4 บาท และสามารถแสดงแก่ผู้อื่น พึงรู้ไว้ว่าผู้นั้นได้รับลัทธาเทพยากร ที่จะสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล ปริเฉทที่ 12 อโสภยพุทธเกษตร ทัศนาวรรคจบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะต่อปริเฉทที่ 13 นะผมมีทั้งหมด ปริเฉทถึง 14 นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าอ่านออกเสียงเอ่ยพระนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ถูกต้องไม่ถูกอักขระกราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้กับตัวข้าพเจ้า และพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ